ยินดีต้อนรับโอ้เลือกแต่ว่า โอ้
เนี่ย จำขาผมเหรอข้าระเบิดดินดานนะ
ฮอดนี่เนาะ
จำขาระเบิดดินดาน
ประมาณ80 ได้บ่เงี้ย ได้เนาะ50มัน75แม่น75แล้วยัน
มาตรฐานก็จะให้ตก
มาตรฐาน
โอ้ยเดี๋ยวมาฝากมาแจกเลยครับ
เอาว่าเป็นยังว่าเป็นยังว่ากัดดีๆจังเอามากันได้ ครับทีมงานนะครับเพิ่งได้มานะครับโอ้ นี่เราอยู่ที่ location นะครับ ฝายแสงเพชรนะ โอ้บรรยากาศไม่ต้องห่วงครับโซนนี้นะครับ เราอยู่กับเสี่ยติ๊กครับทีมงานไปไทยโตนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องวิธีการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับยุคพัฒนานะครับ วันนี้มาทีมงานเสื้อแดงนะครับ มาจากบ้านเมืองหมดเลยเตี๋ยบ้านโคก โอ้บ้านโคกวัด งานวัยรุ่นบ้านโคก มาตรฐาน มันเป็นลำยังเสียเนาะทองคุ้มหกเนาะ มันบ่เหมาะกับคนตัดเป็นบ่ สรุปแล้ว ไอ้เจ้าเฮ็ดออกมากับรถตัดโดยตรง ก็คือมันบ่ล่มง่าย
เสีย เพราะกราบหนัก
มันก็กำยากแหละก็บ่เป็นหยัง
ตาม
ตาดีเนาะ
ลอง พื้นที่นี่
มันก็โอเคแล้วมันปลูกได้หมดทุกพื้นที่แม่นเด้อทองคุ้มอ่ะ
ศึกษาเบิ่งอยู่แม่นบ่
ศึกษาอยู่เนี่ย
ลองเบิ่งผมมาลองเบิ่ง
มันบ่ได้แต่เม็ดขนุนหรอบ้านเฮา เม็ดขนุนมันต้องไอ้ แถวมีน้ำหลายๆ
ต้องเอาเวลามันซ้ำนี่
เขาเจ้าว่ามันสิแทนขอนแก่น3ได้ตัวนี้ ถ้าสิมาแทนได้ ก็ลวกแล้วมาแล้วมันก็บ่ค่อยปานใด
แต่ว่า อยู่ร่มโพกับจอดีอยู่
กลายเป็นหินแห่เนาะทั้งหมดเนาะเห็นบ่
ซ้าย
แห่
ซ้ายครับ
ตายเล่นบ่ โอ้ ว่าโอเคถือว่าโอเค แถวนี้ท่านมีเนาะแถวนี้ แปลงนั้นแม่นบ่ทองพุ่มบ่แปลงอยู่ใกล้ๆบ่อนพักน้ำนะ
ได้ลงผมมาลง
แม่นบ่
แต่ว่าของเจ้าอื่นผมบ่รู้คือกันผู้ใดเอามา รถน้ำไอ้
แม่น
เจ้าน่ะไอ้ตองน่ะ
แม่นรอแคมป์พญายเก่าน่ะแม่นบ่
ของแซ่บตองน่ะ
เพราะว่าเบิ่งฟอร์มแล้วมันแม่นขอนแก่นตัวนี้ว่าดอก
เอามาทดลองกัน กับไหน้ำตลอด
ให้น้ำแต่ว่ามันก็บ่ค่อยยืดปานใดเนาะ
ลองดู สินั่งช่วงไหนมันอยู่ช่วงไหน
ก็ยังว่าเขาไปว่างั้นเขาไปถ่ายตัวแล้วว่างั้นไหนว่างั้นที่ไประเบิดดินดันถึงนั้นเอ้าขึ้นนางแท้แต่ว่าเขาเจ้าน้ำก็เห็นน้ำตลอด ลองเบิ่ง เอาเราก็จะมาตามงานนะครับว่าอ้อยพันธุ์ใหม่นะครับทองภูมิ 6นะครับ สั่งตรงมาจาก สุพรรณบุรีนะครับตัวนี้ ซื้อมาอะไรเท่าไหร่เลยเสียแต่ที่แรก
พันละ2,000
ซื้อมาเป็นตันเนาะโอ้ ถือว่า
เอารถไปใส่ออก
ไปเอาอยู่ใส่เนี่ย
มันเป็นทอดๆของนั้นเพิ่นก็มาแต่อันเป็นสัมพันธ์กันเนาะ
โอ้ เอามาเป็นทอดเป็นทอด
ครับผมก็มาออกจากจะบอกได้ว่าออกแล้ว
โอ้
ในนะก็คือ
มันสิมักน้ำเถอะ
ครับ
มักน้ำ
ในนะ
อันนี้มาลองมึงให้นนท์ก่อนเนาะยังไง แต่ว่าใครให้นนท์ผ่านเนี่ยคือผ่านทุกพื้นที่เล่นน่ะ <laughs>
ซ้ายน้องโน้มซ้ายอยู่นะ แสงทิศนี่นะ
ลองดูนะครับนี่
ตั้งใจละตั้งใจว่าล็อกแสงทิศนี่นะ
ถ้าผ่านแปลงนี้นะครับคือทุกพื้นที่คือผ่านหมดเลยนะครับ เอาลองดูนะครับเป็นอ้อยปลูกต้นฝนนะครับ เกือบไม่ทันนะครับ <laughs> ปลูกยางกันลำบากหลายโอ้ยตั้งแต่ตักน้ำหดก้อนพอดีจังปลูกได้ <laughs> เจ็บยากครับปีนี้เกษตรนะ สุดยอดเลย งั้นนะ
จบแล้วนี่ไงเดี๋ยวพักแค่
โอเคโอเค โอ้มันก็ แสดงว่านั่งหลายเติบอยู่นี่เนาะมันก็เป็นนั่นอยู่ ปลูกเย็นได้เนี่ย
ใจเนี่ย
ปลูกต้นฝนนี่กันนี่บ่
ต้นผลใจ
โอ้
แรง แล้วก็ต่อพันดีว่าต่อ
ตาบ่ต้องห่วงดอกกันยังเสีย โอ้เทคนิคเยอะนะครับทีมงานนี้นะครับ เอารีบอนนะครับของบาก้าเนาะเนาะโอ้มาใส่แล้วลีออนนะครับ โออีซิตนะครับตัวนี้ เอาโฆษณาให้เขาเลยครับ นี่เอา นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ดูดซับน้ำนะครับ ในความชื้นนะครับนี่ลีออนนะครับ จากบาก้านะครับ ผสมใส่กับปุ๋ยนะครับลงในถังเลยนะนี่ เอาไปดูการปลูกนะครับ ของเจ้านิฮอแรนนะครับที่6150นะครับ ทีมงานไปในไฮโตนะครับติ๊ก โอ้จะมาไม่ทันนะครับพักเที่ยงพอดีนะครับ แต่ว่าเราก็ติดภารกิจนะครับ เอาไปนะครับเปลี่ยน มาทีมงานมาสี่นะครับเปลี่ยนกะนะครับ ดูนะครับเราจะมาวัดผลอีกที่นึงครับเจ้า อ้อยพันธุ์ทองคูณ6นะครับ พันธุ์เกษตรวิจัยนะครับทางนู้นเลยนะครับทาง ภาคกลางนะครับทางแถวสุพรรณราชบุรีนะครับตัวนี้นะ มาดูว่าจะถูกกับดินแถวอีสานไหมนะครับ ไปแล้วนะครับโดย ทางปลูกกลกิจนะครับบ้านโป่ง ระบบน้ำถือว่าสุดยอดนะครับ โอ้ดินก็ถือว่ามีความชื้นดีนะครับนี่ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ถือว่าปลูก ได้ดีนะครับเดี๋ยว เราจะมาวัดผลอีกทีนึงนะครับ FC นะ เกี่ยวกับอ้อยพันธุ์นี้นะครับซึ่งเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่นะครับ นี่ทีมงานไปไฮโตนะครับโดยเสียติ๊กนะครับก็ได้ทำการนำมาทดลองปลูกนะครับนี่ พื้นที่จะเป็นเนินๆนะครับนี่ ดินก็เป็นดินร่วนนะครับ เอาจะเป็นยังไงนะครับ คอยมาติดตามนะครับใช้ลีออนด้วยนะครับแหมและลีออนผสมกับปุ๋ยนะครับ เพื่อจะดูดซับความชื้นนะครับเข้ามาหา อ้อยนะครับ นี่ช่วงที่ปลูกนี่แหละครับแล้งนี่แหละครับ ก็ปีนี้นะครับก็ทำ อ้อยยากนะครับปีนี้นะ ถือว่ายากเลยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับ มันสุดขั้วจริงครับร้อนก็ร้อนสุดนะครับ โอ้แห้งแล้งนะครับ ร้อนแล้ง พืชพันธุ์ธัญญาหารก็โอ้ พากัน นั่นแหละครับนะใบเหลืองใบไหม้หมดเลยนะครับ ต้นทุเรียนเกษตรกรก็โอ้ตายหลายต้นเลยครับนะ แม่มันช้างจริงครับมันยักษ์จริงๆนะนี่นะโอ้ ดูข้างหลังยิ่งยักษ์ครับเนี่ย สำหรับเจ้า T650 นะครับ150 New Holland นะครับนี่ แม่ ยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่นะครับเกือบมาไม่ทันนะครับนี่ทีมงานจะพักเที่ยงแล้วนะครับนี่ มานะครับจังหวะวางหางเอา ดูเลยครับ เทคโนโลยีนะครับเทคนิคนะครับของทีมงานนะครับ แต่ละเท่าแก่ไม่เหมือนกันนะครับ FC นะครับ เป็นความรู้นะครับ นะ เพื่อจะไปปรับใช้นะครับที่ไร่ของท่านนะครับ มาแล้วครับโอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับภาพนี้นะครับ แม่ มันเหมือนอยู่ประเทศอังกฤษเลยเนี่ย <laughs> โอ้ดูจังหวะครับนี่ <coughs> ขออภัยครับ ดูจังหวะมันตะกุยดินขึ้นนะครับโอ้ นี่ครับ ระยะห่างการปลูกนะครับอยู่ที่1.80 เมตรนะครับเนื่องจากว่าต้องการเอา เจ้าบีนะครับรถเล็กนะครับเข้ามาบริหารจัดการในแปลงนะครับ เพื่อประหยัดนะครับในการ เอาหญ้านะครับ มีการพรวนดินนะครับนี่ นะแล้วก็ระยะการปลูกนะครับก็อ้อยแบบนี้อ้อยก็ทำให้อ้อย ลำใหญ่นะครับนะ สัดส่วนน้ำหนักนี่ถือว่าโอเคนะครับ จะดีกว่าอ้อยร่องแคบนะ ดูมานะครับนี่ สุดยอดนะครับนี่เอา เดินเครื่องครับนิ่มๆมาเลยนะครับนี่ น่าจะใช้โล2นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เสียงนิ่มมากเลยครับนะประหยัดน้ำมันครับแบบนี้นะครับ ข้อตาดีมากเลยนะครับนะสำหรับเจ้าทองภูมินะครับ นี่โอ้โห เทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ เป็นวัยรุ่นหมดเลยนะครับนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ วัยรุ่นอีสานนะครับบ้านเรานี่รู้จักมาทำงานนะครับนี่วัยรุ่นหมดเลยนะครับนะทั้งเฒ่าแก่ทั้ง ทีมงานนะครับคนงานนี่วัยรุ่นหมดนะครับ สุดยอดครับสุดยอดนะครับขอยกนิ้วให้เลยครับ โอ้ นะครับนี่ เจ้ากันไปเลยนะครับแล้วเราจะมาตามงานนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเราจะ ตีหมายเลขไว้เลยนะครับนะว่าอ้อยแปลงนี้ปลูก พันธุ์ทองภูมิ 6นะครับ นะ เดี๋ยวเราก็ จะมาตามผลอีกทีนึงนะครับ มาดูระยะนะครับ แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับเราจะมา พา FC มาตรวจสอบตลอดนะครับสำหรับอ้อยแปลงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่นะครับ มันจะมาแทนขอนแก่น3ได้ไหมนะครับ โอเคครับ FC นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับลำลำรวยๆกันเลยนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ เอาคลิปนี้มาแค่นี้ครับเดี๋ยว ต้อง พักเบรกนะครับไปกินข้าวนะครับสำหรับทีมงานนะครับไปแต่ไฮโตนะเอา เดี๋ยวคลิปนี้ครับเดี๋ยว เราจะพาไปถ่ายอะไรก็ติดตามทีหลังนะครับสวัสดีครับ